สวัสดีครับ ผมชื่อร้าน Por Charoen แกะสดครับ
วันนี้มาขายอะไร
มาขายปลาหมึกครับ
ปลาหมึกอยู่ไหนลูก ไปดูสิ ปลาหมึกเอา โอ้ ตัวใหญ่อะมีกุ้งไหม กุ้งตัวใหญ่ไหมกุ้ง มีกี่ไซส์ อันนี้ไซส์เล็ก
ไซส์หนึ่ง
นี่
ไซส์ใหญ่
ใหญ่ไหม จับดิ ให้ใกล้สิ
เฮ้ย
โอ้ ใหญ่เท่าหน้าคนเลยนะ
มีไข่ไหม
มีไข่ไหม
ไม่
ไม่ ขายอะไรบ้าง ขายอะไรบ้าง
ปลาหมึก ปลาหมึกกระดอง
ปลาหมึกกระดอง อ๋อ
ตัวเล็ก
ลูกชิ้นมีไหม
มี
อยู่ไหนลูกชิ้นอ่ะ
อันนี้ปลาหมึกหนวด
ปลาหมึกหนวด หนวดปลาหมึกก็มีเหรอ
ใช่ อันนี้
โอเค
อันนี้
กระดองเล็ก
กระดองเล็ก อันนี้
ไหนไปดูลูกชิ้นดิ ลูกชิ้นมีอะไรบ้าง ลูกชิ้นอยู่ฝั่งนี้
อ้าว
ระวังรถด้วย ลูกชิ้นมีอะไรบ้างครับ
มันไม่ใช่ฟาร์ม
หนังกรอบมีไหม หนังกรอบ อ๋อ เอาบอกลูกค้า
ก็
แวะมาอุดหนุนผมด้วยนะครับ
มาอุดหนุนนะครับ ครับ
เอารีบไปโรงเรียนเนาะ